เตรียมตัวให้พร้อม vivo และ iQOO กำลังจะพลิกโฉมวงการสมาร์ทโฟนด้วย OriginOS หก Android 16 วันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้คือวันที่ทุกคนรอคอย เพราะนี่คือการอัปเดตที่จะเปลี่ยนประสบการณ์การใช้งานสมาร์ทโฟนของคุณไปตลอดกาล แต่ก่อนที่จะถึงวันเปิดตัวอย่างเป็นทางการคำถามที่ทุกคนอยากรู้คือ สมาร์ทโฟนรุ่นไหนบ้างที่จะได้ไปต่อ วันนี้เรามีคำตอบมาให้แล้วกับรายชื่อสมาร์ทโฟน vivo และ iQOO ที่คาดว่าจะได้อัปเดตเป็น OriginOS 6 มาฝากกันบอกเลยว่าอาจมีเซอร์ไพรส์สำหรับใครหลายคน vivo กับการปฏิวัติครั้งใหญ่ของระบบปฏิบัติการ หลังจากใช้ FuntouchOS มานานหลายปีในที่สุด vivo ก็เอาจริงกับการอัปเดตสมาร์ทโฟนในตลาด global ด้วย OriginOS หก ที่ใช้ Android 16 เป็นฐานหลายคนอาจสงสัยว่าทำไมการอัปเดตครั้งนี้ถึงสำคัญขนาดนี้ คำตอบคือการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่แค่การปรับเวอร์ชันแต่เป็นการยกเครื่องหน้าตา ยู ไอ ใหม่หมดให้มีความเป็น สาม ดี มากขึ้น พร้อมเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานให้ลื่นไหลยิ่งกว่าเดิมไม่หน่วงไม่ค้างให้คุณใช้งานได้อย่างต่อเนื่องราวกับมีมืออาชีพช่วยจูนเครื่องให้ และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจพลาด ไม่ได้มีแค่การปรับปรุงหน้าตา แต่ vivo ตั้งใจจะทำให้ OriginOS หก รองรับการทำงานร่วมกับอุปกรณ์อื่น ๆ ในระบบนิเวศของ vivo ได้ดียิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นหูฟังแท็บเล็ต หรือแม้แต่สมาร์ทวอทช์ทุกอย่างจะเชื่อมต่อกันได้อย่างลงตัวราวกับเป็นระบบเดียว ทีนี้มาเช็คกันเลยว่าสมาร์ทโฟนรุ่นที่คุณใช้อยู่จะได้ไปต่อกับ OriginOS หก หรือไม่ vivo X Series รุ่นเรือธงที่ไม่มีตกขบวน vivo X สองศูนย์ศูนย์ vivo X สองศูนย์ศูนย์ Pro vivo X สองศูนย์ศูนย์ Ultra vivo X สองศูนย์ศูนย์ F รุ่นที่หลายคนรอคอยเพราะเป็น X สองศูนย์ศูนย์ ในราคาจับต้องได้ vivo X สองศูนย์ศูนย์ S vivo X สองศูนย์ศูนย์ Pro Mini ดีไซน์กระทัดรัดแต่แรงไม่แผ่ว vivo X หนึ่งศูนย์ศูนย์ vivo X หนึ่งศูนย์ศูนย์ Pro vivo X หนึ่งศูนย์ศูนย์ Ultra กล้องเทพที่หลายคนยกให้เป็นที่สุด vivo X หนึ่งศูนย์ศูนย์ S vivo X หนึ่งศูนย์ศูนย์ S Pro vivo X เก้าสิบ vivo X เก้าสิบ Pro vivo X เก้าสิบ Pro รุ่นท็อปสุดที่อัดแน่นทุกฟังก์ชัน vivo X เก้าสิบ S vivo X Fold ห้า จอพับได้รุ่นใหม่ล่าสุด vivo X Fold สาม Pro สายพับที่หลายคนบอกว่าสวยเกินราคา vivo X Fold สอง vivo X Flip สมาร์ทโฟนจอพับสไตล์ฝาพับที่ฮิตไม่หยุด vivo V Series กลุ่มสมาร์ทโฟนระดับกลางยอดนิยม vivo วี หกสิบ vivo วี หกสิบ อี เน้นกล้องหน้าเซลฟี่สวยคม vivo วี หกสิบ Lite vivo วี หกสิบ Lite สี่ จี รองรับคลื่น สี่ จี สำหรับตลาดเฉพาะ vivo วี ห้าสิบ vivo วี ห้าสิบ อี vivo วี ห้าสิบ Lite vivo วี ห้าสิบ Lite สี่ จี vivo วี สี่สิบ vivo วี สี่สิบ อี vivo วี สี่สิบ Lite vivo วี สี่สิบ Lite สี่ จี vivo วี สี่สิบ E C Special Edition ที่หลายคนตาหา vivo วี สี่สิบ Pro vivo วี สามสิบ vivo วี สามสิบ E vivo วี สามสิบ Pro กล้องหลังเทพงานดีทุกช็อต vivo วี สามสิบ เอส อี vivo วี สามสิบ Lite เบาและบางแต่ได้สเปคคุ้มค่า vivo Y Series กลุ่มราคาเบาๆแต่ได้ฟังก์ชันเกินคาด vivo วาย สี่ศูนย์ศูนย์ vivo วาย สี่ศูนย์ศูนย์ สี่ จี รองรับ สอง ระบบใครใช้คลื่นไหนก็ตอบโจทย์ vivo วาย สี่ศูนย์ศูนย์ Pro vivo วาย สามศูนย์ศูนย์ vivo วาย สามศูนย์ศูนย์ Plus แบตอึดชาร์จไว้ใช้งาน สอง วันสบายๆ vivo วาย สามศูนย์ศูนย์ Pro vivo วาย สามศูนย์ศูนย์ Pro รุ่นท็อปของ Y Series ที่หลายคนอยากได้ vivo วาย สามศูนย์ศูนย์ จี ที Gaming Phone ในร่าง Y Series vivo วาย สามศูนย์ศูนย์ T vivo วาย สามศูนย์ศูนย์ i vivo วาย สองศูนย์ศูนย์ สี่ จี vivo วาย สองศูนย์ศูนย์ vivo วาย สองศูนย์ศูนย์ Pro vivo วาย สองศูนย์ศูนย์ E vivo วาย สองศูนย์ศูนย์ จี ที Gaming สมาร์ทโฟนราคาย่อมเยา vivo วาย สองศูนย์ศูนย์ i vivo วาย สองศูนย์ศูนย์ T vivo วาย สามสิบเก้า vivo วาย ยี่สิบเก้า สี่ จี vivo วาย ยี่สิบเก้า S vivo วาย สิบเก้า vivo วาย สิบเก้า S Pro iQOO แบรนด์ gaming phone สายเลือด vivo สำหรับแฟนๆ iQOO อย่าน้อยใจ เพราะเขาก็มีของดีรออยู่ iQOO Flagship Series รุ่นท็อปที่แรงไม่หยุด iQOO สิบสาม เร็วที่สุดแห่งปีรอได้เลย iQOO สิบสอง iQOO สิบสอง Pro ชิปแรงสุดในซีรีส์ iQOO สิบเอ็ด iQOO สิบเอ็ด S Gaming Phone รุ่นฮิตตลอดกาล iQOO สิบเอ็ด Pro กล้องและแบตสอง in หนึ่งที่ดีที่สุด iQOO Neo Series Gaming Phone ราคาดุเดือด iQOO Neo สิบ iQOO Neo สิบ R R Racing Edition ที่เน้นความเร็วขั้นสุด iQOO Neo เก้า iQOO Neo เก้า Pro ชิปโหดในร่าง Neo ที่ไม่ควรพลาด iQOO Z Series ซีรีส์น้องใหม่แต่สเปคไม่ใหม่ iQOO แซด สิบ iQOO แซด สิบ อาร์ iQOO แซด สิบ Lite เบาและบางแต่ได้สเปคเกินตัว iQOO แซด สิบ เอ็กซ์ iQOO แซด เก้า iQOO แซด เก้า เอ็กซ์ เน้นแบตอึดชาร์จไว้ใช้งานข้ามวัน iQOO แซด เก้า เอส iQOO แซด เก้า เอส Pro กล้องสวยหน้าชัดหลังเบลอใช้งานง่าย iQOO แซด เก้า Lite คุ้มค่าคุ้มราคาสำหรับวัยเริ่มต้น แต่เดี๋ยวก่อน นี่คือแค่การคาดการณ์ vivo ยังไม่ได้ประกาศรายชื่ออย่างเป็นทางการ และนี่คือการรวบรวมจากข้อมูลอัปเดตที่ vivo เคยให้ไว้ในอดีตบวกกับแหล่งข่าวจาก Gizmochina ที่ติดตามวงการนี้อย่างใกล้ชิด ดังนั้นวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้คือวันชี้ชะตาว่าจะมีรุ่นไหนถูกตัดชื่อ หรือมีรุ่นพิเศษโผล่มาเซอร์ไพรส์อีก หรือไม่ต้องรอติดตามกันให้ดี ประเด็นร้อนที่ทำให้หลายคนตั้งคำถาม ทำไม vivo ถึงเพิ่งหันมาเอาจริงกับอัปเดต OriginOS สำหรับเครื่อง Global บางคนบอกว่าเป็นเพราะคู่แข่งอย่าง Xiaomi และ Samsung กดดันเรื่องอัปเดตบ่อยเกินไปจน vivo ต้องเร่งเครื่อง ส่วนอีกมุมมองแย้งว่า vivo รอ Android 16 ที่มีฟังก์ชันใหม่ๆ มากกว่าเดิม เพื่อสร้างจุดขายที่แตกต่างแล้วคุณล่ะคิดว่า vivo ตัดสินใจถูกหรือพลาดท่าไปแล้ว อีกคำถามที่น่าสนใจ vivo จะอัปเดต OriginOS 6 ให้สมาร์ทโฟนอายุ สองถึงสาม ปีก่อนหน้านี้ไหม ถ้าดูจากเทรนด์ตอนนี้แบรนด์มือถือเริ่มทยอยอัปเดตให้เครื่องอายุเยอะขึ้นเรื่อยๆ เช่น Samsung อัปเดตให้เครื่อง สาม ปีก่อนได้สบายๆ ดังนั้น หาก vivo ทำได้ตามนี้กลุ่มคนใช้ vivo รุ่นเก่าอาจดีใจยกใหญ่ สรุปแล้วรออะไร วันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้ vivo ประกาศรายชื่ออย่างเป็นทางการ เช็คชื่อรุ่นของคุณในลิสต์ด้านบนดูซิว่าคุณคือหนึ่งในผู้โชคดีหรือไม่ เตรียมตัวสัมผัสประสบการณ์ใหม่ที่ทั้งเร็วทั้งสวยและลื่นไหลกว่าเดิม ชวนคุยกัน คุณใช้ vivo หรือ iQOO รุ่นไหนอยู่ คิดว่าจะได้อัปเดตไหม ถ้า OriginOS หก ดีจริงคุณจะยอมซื้อเครื่องใหม่ของ vivo ไหม หรือคุณว่ามันสายไปแล้วเพราะ One ยู ไอ หก ของ Samsung กับ EMUI สิบห้า ของ Xiaomi มาแรงแซงโค้ง มาแชร์ความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ได้เลย ที่มา Gizmochina เอช ที ที พี เอส colon slash slash www gizmochina com slash สองศูนย์สองห้า slash หนึ่งศูนย์ slash ศูนย์เจ็ด slash vivo ขีด originos ขีดหกขีด android ขีดหนึ่งหกขีด eligible ขีด devices ขีด list slash